กลางค่ำคืนเดือนหงาย เสียงจิ้งหรีดกับเสียงกบร้องแข่งกันไปมา ในความเงียบสงบของสวนยาง ผมนอนอยู่ในเพิงพักเล็กๆ กลางสวน มีเพียงผ้ายางกางกันลมครับ กับมุ้งที่แม่ซักเรียบร้อยแล้ว แล้วส่งมาทางรถมอเตอร์ไซค์เมื่อวานนี้ในช่วงเย็นครับ พ่อเคยเป็นคนที่ออกมาเฝ้าสวนยางและกรีดยางแต่เช้ามืดมานานหลายปีแล้วครับ จนผมคิดว่าถึงเวลาแล้วที่ผมควรจะให้พ่อพักบ้าง พ่ออายุมากขึ้น ผมเลยบอกให้พ่อนั้นกลับไปนอนอยู่ที่บ้านแทนผมครับ อยู่เป็นเพื่อนแม่ ส่วนผมจะขอรับหน้าที่ดูแลสวนยางแทนในช่วงนี้ต่อเองครับ แม่ไม่ได้ว่าอะไรพ่อและก็ผมครับ แต่แม่ก็อดห่วงผมไม่ได้ ทุกมื้อเย็น แม่จะห่อข้าวใส่กล่อง พร้อมกับของกินง่ายๆ อย่างไข่เจียว น้ำพริกกะปิ ผักลวก แล้วขี่รถมอเตอร์ไซค์มาส่งผมที่สวนยาง เพื่อที่จะให้ผมนั้นมีอาหารการกิน เหมือนอย่างที่อยู่บ้านครับ แม้แม่ผมจะรู้ว่าผมสามารถหากับข้าวกินเองได้ อยู่ในสวนยางอย่างสบาย แม่เองก็ยังไม่สบายใจอยู่ดีครับ แม้แม่จะบ่นว่าไกล แต่ก็ไม่เคยขาดส่งกับข้าวให้ผมเลยสักวันเดียวครับ กินเยอะๆนะลูก แม่น่ะใส่ข้าวมากไปหน่อย เห็นว่าวันก่อนน่ะกินแค่ครึ่งกล่องเอง แม่ก็เลยเติมข้าวให้อีกนะลูก แม่พูดขณะยื่นกล่องข้าวให้ผม ผมรีบรับไว้ด้วยรอยยิ้มครับ ขอบคุณครับแม่ พ่อเป็นไงบ้างครับ อยู่บ้านกับแม่แล้ว แกดูสบายดีหรือเปล่าครับแม่ พ่อแกน่ะ สบายดีไม่ต้องห่วงหรอกนะ ช่วงเนี้ยแกพอเบาแรงหน่อย เพราะมีลูกนี่แหละคอยช่วย ครับ แต่ก็อย่างว่าล่ะนะ พ่อเองอ่ะเคยอยู่สวนยางมาก่อน และยังอยากจะเดินออกมาดูสวนยาง ในทุกๆเช้า โดนแม่ห้ามไว้เฉยๆพ่อเลยไม่ได้มาน่ะ แต่พอแม่บอกว่า ลูกอยู่แทนแล้วอ่ะ พ่อก็ยอมอยู่บ้านแบบอย่างสบายใจน่ะ พ่อก็มีบ่นคิดถึงลูกบ้างน่ะ แต่แม่ก็ว่าลูกน่ะ อยู่ที่สวนน่ะ สบายดี พ่อก็แอบดีใจนะ ที่เห็นลูกโตและพอที่จะดูแลสวนยางแทนตัวเองได้น่ะ ครับแม่ ผมยิ้มเบาๆก่อนจะก้มหน้ากินข้าวตรงหน้า รสฝีมือของแม่ในการทำอาหารยังอร่อยเหมือนเดิมครับ แม้จะเป็นแค่ไข่เจียวธรรมดาธรรมดา ในใจผมนั้นรู้สึกอบอุ่น และรู้สึกว่าแม่นั้นให้ความใส่ใจการทำอาหารให้ผมมาโดยตลอด และแม่ยังคงห่วงใยผมอยู่ตลอดเวลา อยากจะตอบแทนพ่อกับแม่ให้มากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ครับ หลังจากแม่กลับบ้านไปแล้ว ผมก็จัดของเตรียมกรีดยางราวตี 4ทุกวันครับ ผมจะเริ่มออกเดินแถวยาง ใช้มีดกรีดให้ยางไหลลงถ้วย ก่อนจะพักเหนื่อยตรงเพิง พอสว่างก็เก็บยางแล้วรอพ่อกับแม่มารับไปช่วยกันขายที่ตลาดครับ เวลาที่ได้ยินพ่อกับแม่พูดคุยกัน เรื่องยางน้ำดี ผมยิ่งดีใจใหญ่เลยครับ ที่ไม่เคยทำให้พ่อกับแม่ผิดหวังเลย เวลาที่ได้ยืนดูพ่อกับแม่ช่วยกันขนยางขึ้นรถ ผมก็ยิ่งรู้สึกเหมือนว่าตัวเองมีหน้าที่ มีค่าในสายตาพ่อกับแม่เสมอครับ และมีความหมายต่อท่านมากครับ ไม่ใช่ลูกชายที่เตะฝุ่นอยู่ที่บ้านอีกต่อไปแล้วครับ แต่ตอนนี้ผมกลายเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยพยุงครอบครัว ไว้ให้อย่างแข็งแรง และในทุกค่ำคืนก่อนจะหลับตาลงท่ามกลางกลิ่นยางและเสียงธรรมชาติ ผมก็คิดเสมอว่าผมอยากลองไปหาอาหารดูบ้าง เมื่อในสวนยางนั้นมีอาหารหลากหลาย ที่ผมนั้นยังไม่ลองไปดักดูครับ ผมได้แต่นอนฟังเสียงจิ้งหรีด เสียงแมลงร้องตอนกลางดึก ในคืนเดือนแรม ลมเย็นพัดผ่านต้นยางที่ยืนเรียงรายอยู่ทั่วทั้งแปลงสวนยางผมครับ เสียงใบไม้เสียดสีกันเบาๆ ผมนอนตะแคงอยู่ในเพิงพักเล็กๆ กลางสวนยาง ข้างกายมีเจ้าทอง หมากลางๆ สีขาว แซมน้ำตาล ที่ผมเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กครับ มันนอนนิ่งๆข้างผม หายใจเบาๆเป็นจังหวะครับ มันเป็นหมาที่ฉลาด และจงรักภักดีต่อเจ้าของ เกินกว่าหมาทั่วไปครับ เคยติดพ่อกับแม่แทบไม่ห่าง แต่หลังจากผมเริ่มรับหน้าที่เฝ้าสวนแทนพ่อแล้ว มันก็เปลี่ยนมานอนกับผมทุกๆคืนครับ โดยไม่ต้องเรียก มันก็มานอนรอเลยครับ ทอง คืนนี้ไม่มีเสียงอะไรเลยเนาะ อืม เสียงเพื่อนเอ็งน่ะ เงียบเลยนะ ผมกระซิบมันเบาๆ มันเงยหน้ามองแล้วยกหูขึ้นเล็กน้อย เหมือนจะรับรู้ก่อนจะวางหัวลงที่แขนผมเหมือนเดิมครับ แต่พอผมนั้นได้ยินเสียงจิ้งหรีดร้องและแมลงร้อง ผมก็นอนแทบไม่หลับเลยครับ เพราะมันชวนให้ผมอยากลุกขึ้นไปดู และอยากไปหาอาหารในช่วงตอนกลางคืน อีกใจหนึ่งผมก็ไม่อยากทิ้งที่พักไปตอนกลางคืน เพราะในสวนยางนั้นมีผมแค่คนเดียวครับ ผมจึงรออาหารเช้ากับแม่จะดีกว่า พ่อเริ่มมีอายุมากแล้ว ผมเลยบอกให้ท่านนั้นพักอยู่เป็นเพื่อนแม่อยู่ที่บ้าน ส่วนเรื่องกรีดยาง เฝ้ายาง ผมจะทำเองคนเดียวครับ พอถึงรุ่งเช้าพ่อถึงจะเก็บยางไปขายที่ตลาดกับแม่ครับ เป็นชีวิตประจำวันของพ่อกับแม่เลยก็ว่าได้ แม่มักจะมาถึงสวนยางตอนเย็นๆครับ ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาพร้อมกับถุงข้าวกับน้ำอุ่นๆ ใส่กระติกกลิ่นข้าวหอมใหม่กับไข่พะโล้ฝีมือแม่ ที่เคยทำอาหารให้ผมกินอร่อยๆทุกมื้อ แม่ทำให้ผมหิวขึ้นมาทันทีเลยครับ กินให้หมดนะลูก แม่หั่นหมูชิ้นโตๆให้เลยนะ เดี๋ยวแม่กลับบ้านก่อน ฟ้าจะมืดแล้ว พ่อรอแม่กินข้าวอยู่นะ ครับแม่ ผมขอบคุณอาหารมื้อเย็นนี้นะครับ วันนี้พ่อเป็นยังไงบ้างครับแม่ พ่อก็สบายดีนะ เห็นเดินไปดูยางที่เก็บไปไว้ที่บ้านน่ะ แล้วก็เก็บกวาดใบไม้อยู่ที่หน้าบ้านให้แม่ด้วยนะลูก สงสัยจะเหงาน่ะ คงคิดถึงสวนยางมาก ทำให้ผมหัวเราะเลยนะครับ หลังจากนั้นแม่ก็กลับบ้านไปอีกครั้ง ผมกับเจ้าทองก็นั่งเงียบ ฟังเสียงแมลง บางคืนมันลุกขึ้นเห่า ขู่เบาๆ เมื่อได้ยินเสียงเพื่อนมันหอน ตอนมีอะไรเดินผ่านเสียงดังกรอบแกรบอยู่ในกลางสวน มันก็เห่าครับ ผมก็กระชับมีดกรีดยางไว้ข้างตัว แต่ก็ไม่เคยมีเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้นในสวนยางของผมหรอกนะครับ เพราะเจ้าทองนั้นไม่เคยพลาดเรื่องสัญชาตญาณของหมา เช้ามืดผมลุกขึ้นมากรีดยางทีละต้นละต้น ขณะที่เจ้าทองก็เดินตามผมอยู่ห่างๆครับ ไม่วุ่นวายเลย มันจะนั่งรออยู่ที่หน้าต้นสุดท้ายเสมอครับ พอผมเดินกลับไปเก็บยางตอนแดดมันเริ่มมา ไอ้ทองก็เริ่มเดินตามผมมาเหมือนเป็นเงาติดผมเลยครับ และเมื่อพ่อกับแม่มาถึง พ่อก็จะยกยางขึ้นรถ ส่วนแม่ก็ส่งขวดน้ำมาให้ผมดื่ม เหงื่อไหลลงข้างแก้มของผม แม่ก็นำผ้าเล็กๆนำมาเช็ดหน้าให้กับผมครับ ผมรู้สึกดีใจ และรู้สึกอบอุ่นใจอย่างบอกไม่ถูกครับ ที่มีแม่คอยดูแลอยู่ห่างๆ พ่อมองไอ้ทอง แล้วก็ยิ้ม มันไม่เคยทิ้งแกเลยเหรอ ครับพ่อ มันอยู่กับผมตลอดเวลานะครับ เหมือนที่อยู่กับพ่อเลยครับ ผมลูบหัวเจ้าทองเบาๆ แล้วก็ยิ้มให้กับมัน ลิ้นห้อยเลยนะเอ็ง ผมแซวมันเล่นๆ หน้าตาของมันยิ้มแหย่ๆให้กับผมพร้อมกับลิ้นห้อยออกมา น้ำลายหยดลงพื้นเหมือนมันจะหิวมากเลยครับ ตอนกลางวันผมนอนพักผ่อนอยู่ที่เพิงอย่างเงียบๆกับไอ้ทอง ส่วนกลางคืนผมมีหมอนข้างขนฟูที่หายใจลินๆจากข้างตัวมันครับ มันคือเพื่อน คือเพื่อนยามยาก ยามที่คอยเฝ้าสวนยางกับผมนั่นเองครับ และอีกอย่างผมเห็นว่ามันนั้นคือครอบครัวของผมอีกตัวหนึ่งครับ บางทีความสุขมันไม่ได้วุ่นวายอยู่กับอะไรเลยครับ แค่ได้นอนใต้ต้นยาง มีข้าวเหนียวฝีมือของแม่ ที่คอยมาส่งให้ผมอยู่ทุกวัน และมีรสชาติอาหารที่อร่อยฝีมือของแม่ ที่คอยทำให้ผมกินอยู่ทุกวัน แค่นี้ผมก็มีความสุขมากแล้วครับ และมีหมาตัวหนึ่งที่ไม่เคยปล่อยให้ผมนั้นนอนเหงา แม้แต่คืนเดียวเลยครับ และแล้วก็ถึงพรุ่งนี้เช้าเหมือนเคย แม่ก็นำกับข้าวกับปลามาส่งผมอีกครั้งหนึ่ง แต่คราวนี้แม่ขออยู่ช่วยงานผมในตอนกลางวันครับ เพราะพ่อนั้นอยากจะให้แม่นั้นเข้ามาดูแลแทนพ่อเหมือนกัน เพราะในช่วงกลางวันนั้นผมต้องพักผ่อน แม่เองก็เป็นห่วงถึงเรื่องความสะอาดในสวนยางของผม แม่เลยอยากจะเข้ามาเก็บกวาดทำความสะอาดบ้านพักของผม ที่เพิงไม้เล็กๆ แม่อยากจะให้ผมนั้นอยู่ที่สวนยาง สะอาดเหมือนบ้านของตัวเอง แม่เลยตามมาทำความสะอาดให้กับผม อยู่ที่สวนยาง ไม่เคยขาดเลยสักวันครับ ตั้งแต่วันนั้นมาแหละครับ ผมถึงเข้าใจในเรื่องของความสะอาด ที่แม่นั้นมักจะทำให้ผมเห็นอยู่เสมอ ว่ามันดีแบบนี้นี่เองครับ สวัสดีครับผม